ฮัลโหล
ครับ
อยากให้พ่อเล่าถึง การมาทำงานที่สิงคโปร์รอบนี้ที่เป็นช่วงโควิดอะค่ะ พ่อเจออะไรบ้างอยากให้เล่าประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ คือปกติพ่อจะมาทำงานหรือว่าประชุมที่สิงคโปร์ ทุกๆเดือนใช่ไหมคะ แต่พอตั้งแต่มีโควิดเนี่ยเป็นปีละพ่อเพิ่งจะได้มาซึ่งพอมาในช่วงเนี้ย เราต้องปฏิบัติตามกฎและระเบียบที่รัฐบาลสิงคโปร์กำหนดเยอะเลย ก็เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ในบ้านเมืองเขาให้พ่อรีวิวอะค่ะว่าพ่อเจออะไรบ้าง
ย้อนกลับไปปี 2018-19 มาสิงคโปร์ทุกเดือนเดือนละ ต้องมี6วันก็คือพฤหัสศุกร์ ก็ประชุม แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็ weekend ก็ ทำกิจกรรมอยู่กับลูก จันทร์อังคารก็ประชุมต่อ ก็เป็นเช่นนี้จนโควิดปี 2020-21 ก็ไม่ได้มาเลยเดินทางไม่ได้แล้วก็ มีเรื่องสารพัดเรื่องเลยที่เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งในไทยและในสิงคโปร์ ก็รอบนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีก็จะอยู่ในสิงคโปร์นาน10กว่าวัน ก็นัดหมาย ประชุมเรื่องงานกับเพื่อนที่เป็นต่างชาติที่เป็นธนาคาร banker ต่างๆบริษัทประกัน บริษัทโบรกเกอร์ insurance บริษัทที่ทำเป็น trust พวก law firm ทั้งหลายก็ ที่นี่ก็ดีหน่อยเวลานัดหมายก็ ประชุมก็ได้วันหนึ่ง 3-4 ประชุมเพราะการเดินทางเขาค่อนข้าง กะเวลาจัดเวลาได้ ก็หลังจากลงเครื่อง วันแรกก็คือตรวจ โควิดเลย ตรวจที่สนามบินเลยยังไม่ออกมาตรวจเสร็จแล้วก็ มาถึงที่โรงแรมรอบนี้เราก็ถูกจัดให้ควอรันทีนที่รามาดา1คืนแล้วก็ตาม เกณฑ์ของสิงคโปร์เขาก็คือว่า เราต้อง ไปทดสอบ เรื่องโควิดเนี่ย ทดสอบเองแล้วก็รายงานผลให้รัฐบาลทราบ
ใช่
ก็คือวันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 ทุกวัน แล้วก็รายงานผลผ่าน เขาก็มีระบบนะก็เป็นออนไลน์บ้างเป็นอีเมลบ้างก็ถือว่า ทันสมัยรวดเร็วดีแล้วก็ ไม่ได้ติดขัดอะไรในสนามบินก็ถือว่า ค่อนข้างคล่องตัวเขาจัดระเบียบดีแล้วก็ ไม่เคยเห็นสนามบินทั้งในไทยและสิงคโปร์คนน้อยขนาดนี้ร้านค้าก็ปิดไปหลายร้าน ตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมิที่เมืองไทยก็ ปิดไปหลายร้าน แล้วก็ที่เปิดก็เปิดบางร้านเท่านั้น พอมาที่สิงคโปร์ก็สนามบินก็เงียบเหงาก็คงเหมือนทุกๆที่ที่อื่นในโลกนี้ นะฮะ ขึ้นเครื่องก็นั่งติดกันนะแล้วก็ยังคงเสิร์ฟอาหารสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ SQ ก็เสิร์ฟอาหาร ก็ปกติแต่ว่าเวลากินก็พยายามปิด ตรงหน้ากาก ปิดตรงจมูกแล้วก็เปิดแล้วก็กินเท่านี้แล้วก็ใส่หน้ากาก2ชั้นนะครับ ก็เป็นการปรับตัวในรูปแบบใหม่อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่เราต้องอยู่กับมันให้ได้นะ พอมาถึงสิงคโปร์ไปที่ไหนปั๊บก็ต้องมีการ โหลดแอปพลิเคชันน่าจะเหมือนของไทยคือไทยชนะว่าไปที่ไหนก็จะได้ trace ได้ว่าเราอยู่ที่ไหนของสิงคโปร์เขาเรียกว่า trace together ก็จะเข้าออกตึก จะเข้าก็สแกน QR code ค่อนข้างเร็วก็เหมือนไทย ออกก็เหมือนกันนะครับร้านเล็กๆน้อยๆก็สแกนหมดเปลี่ยนที่ตรงไหนก็เขาก็จะรู้หมดว่าเราไปตรงไหนบ้างเผื่อถ้ามีการติดเชื้อก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ก็ค่อนข้างคุมเข้มคนของสิงคโปร์ไม่ถึง6ล้านคนแต่ว่าคนต่างชาติก็น่าจะอยู่เป็นล้านโดยเฉพาะคนไทยก็อยู่หลายแสนคน ก็เรามาที่นี่เราก็ มีนัดเหมือนกันกับ คนไทยที่อยู่ที่นี่มาหลายสิบปี 2-3 คนนะครับแต่ละเรื่องแต่ละอย่างก็มีการนัดหมายคุยงานกัน เพราะที่ผ่านมาเราเจอกันไม่ได้เราก็ใช้ คุยออนไลน์แล้วก็ทำ webinar กันที่ผ่านมาก็จะ webinar กับเพื่อนที่เป็น Family Office ที่นี่เพื่อนที่เป็น Wealth Planner ที่นี่เพื่อนที่เป็น Banker หรือเป็น Broker Insurance ที่นี่นะซึ่งมีทั้งต่างชาติเป็นส่วนใหญ่นอกนั้นจะเป็นคนไทยบ้างที่เวลาเจอก็คุยกันหลายชั่วโมงอยู่สำหรับ งานต่อไปที่จะทำในปี 65 66 นะครับซึ่งคิดว่าครึ่งหลังของปี 65 คือปี 2022 ปีหน้าเนี่ยก็น่าจะเดินทางได้ปกติ คือคิดว่าเราคงต้องทำอะไรเหมือนเดิมละนะก็คงเดินทางมาสิงคโปร์ทุกเดือนเดือนละ 6-7 วันอีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ในที่สุดลูกค้าที่อยู่ที่นี่ก็จะได้เจอกัน ที่ไม่ใช่เพื่อนนะ ลูกค้าเช่นเป็นบริษัทสิงคโปร์ที่ไปมีธุรกิจลูกอยู่ในเมืองไทย นะครับหรือการร่วมทุน joint venture หรือบริษัทไทยที่อยู่ในไทยแล้วมาตั้งบริษัทลูกในสิงคโปร์นะครับนี่ก็เป็นลูกค้าที่ ก็จริงๆก็มีนัดหมายคุยกัน เหมือนกันนะครับ ก็ยืดหยุ่นเอาก็จะใช้เวลา2อาทิตย์ที่อยู่ ที่สิงคโปร์10กว่าวันเนี่ยก็ ใช้เวลาเป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ
แม่เพิ่มเติมค่ะคือที่บอกว่าต้องตรวจโควิดทุกวันเนี่ยคือทุกวันที่2 4 5 6เนี่ยคือเราตรวจเอง แต่วันที่3กับวันที่7เราต้องไปตรวจที่สถานที่เขากำหนด
อืม
ทีนี้ที่เราตรวจเองเนี่ยมันก็คือต้องตรวจ แล้วก็ส่งผล ทางลิงก์ที่ government เขาส่งมา
อืม
แต่ว่าถ้าไปตรวจที่สถานที่เขากำหนดก็คือวันที่3กับวันที่7วันที่เรามาถึงเนี่ยมันก็จะอยู่กับของ government เขาเลย
เรื่องนี้ก็แม่รู้รายละเอียดมากกว่าพ่อแหละเพราะว่าพ่อเอง
<chuckles>
พ่อก็ มาโดยไม่ต้องทำอะไรเลยแม่ทำให้หมดไง
ใช
รายละเอียดต่างๆก็แม่ดูแล
่ มาเป็นแฟ้มเลยค่ะเป็นการเดินทางมาสิงคโปร์ที่แบบ ขั้นตอนเยอะเอกสารเยอะแต่ก็คือก็ดีก็เข้าใจอะว่าเพื่อมาตรการในการป้องกันการแพร่เชื้อเนาะ โอเค
ก็ ในที่สุดก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
ใช
ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปมนุษย์เรา
่
เป็นสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวได้เร็วอยู่แล้ว
ได้ เดี๋ยววันต่อไปจะมารีวิวว่า มีอาหารอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนไปหรือว่าการเสิร์ฟอาหารอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนไปเนาะ
กับ
อย่างน้อย ที่หายไปก็คือร้านลูกชิ้นปลาเจ้าอร่อย หายไปแล้วใช่เดี๋ยวต้องไปหาให้เจอว่าเขาไปอยู่ที่ไหน
Fishball Fishball Destination Fishball Destination
ใช่พอโควิดมา ผู้ค้าขายร้านรวงก็ล้มหายตายจากไปแต่เราต้องไปหาให้เจอ
พ่อยังเหลือวันทำงานอีก2วัน29กับ30
<chuckles> โอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ